อย่าสาย
โอ้ทีมงานครับทีมงาน
โอ้งานที่ไหน
ปลาดุกอ่ะ ยิงไม่คนละตีเลย บรอน นี่ครับ จัดเป็นหนึ่งนะครับ แจ๋วแจ๋ว
ดอกหมานครับดอกหมาน
แค่ยิงกระดิ่งได้สองครั้งหนูถูก เดี๋ยวลูกโอ้ยพอที่เขานั่นอ่ะ ยิงมาเข้าโดนหัวนังโป๊ะ สะเด็นขึ้นโอเคเลย
หัวนี่
มันลึกเข้าไปอีกไงมัน
ไหน
สายมันตึง รอบนี้นอกเลย
เลย100 แต้ม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโอ้
โอ
สวยงาม
้
ตามท้องเรื่อง ต้มได้ตัวน้อยเจอตัวนี้ครับไปต้ม
<laughs> โอ้ผมพอจะเตียวมาแล้วหามันดำ
เออ
สุดยอดหมานหมานหมาน
แค่ผิวหลัง
ไหนไหนไหน โอ้ยต่ำ
แม่นี่ผม
บโดนบโดน
เข้าโหมแล้วเมียนจะหักหน่อยเดียว เออหักลงหน่อยน่ะเออเข้าโหมแล้วเจอเว้ยเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น มันเหมือนจะอย่างมันสักอย่างไหม
นั่นน่ะ
นั่น เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
โดนแล้ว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 โดน โดนครับโดนครับ โดนโดนละ โดนอ่ะโดนครับโดนแค่ผมหันยกกิ้งเดียว
เฮ้ฮะ
กว่าเงี้ยงมันเจอแล้วกัน
เอากำ
เดี๋ยว
โอ้โทษเมียนกับผมวันนั้นได้ยากไกลอ่ะ
แสงเข้าไปเปิดแสงเข้าไป เปิดแสงเข้าไปเข้ามา
ตัวนี้ตะกี้ตัวใหญ่เนาะ
เย็บ
ตะกี้ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
อันนี้ตัวน้อยนี่
เดี๋ยวคนละตัวคนละตัว
คนละตัวคนละตัว
คนละใหญ่
ได้แล้วครับโอ้ยไม่แห้วแล้วครับ
แนวแล้วครับผม
โอ้ควักเข้านี่พอดีเลยอะ อ๋อ <laughs> พอจะรุด <laughs> เข้าเงี่ยงเลยแล้ว
ก็มันมีเงี้ยงไง
เออ
เขาเหี่ยวบดีกัน
แล้วด้วยเดี๋ยวตัวพอเลย
เยี่ยมเยี่ยมหลุดถ้ามาเงี่ยว
ก่อนอยู่แล้ว
เข้าเนี่ยนะตัวใหญ่เข้าเนี่ย
เอออันนี้มีเงี้ยงอยู่แล้วเนี่ยมันต้องรุดนี่ นี่ มันต้องรุดครับ
โอ้โห
นี่มีเงี้ยง ก๊อกอยู่